สวัสดีค่ะกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับ JOSSY BERRY นะคะ แล้วก็เห็นไหมว่าวันนี้พี่จอยก็คือแบบว่าพร้อมแล้วหน้าพร้อมผมพร้อมชุดพร้อมนะคะ เดี๋ยวคลิปวันนี้เนี่ยเราจะพาเพื่อนๆไปทานอาหารสเปนกันนะคะ ก็บอกตามตรงว่าพี่จอยก็ไม่เคยทานอาหารสเปนมาก่อนเนาะไม่รู้ว่ารสชาติมันจะเป็นยังไง แต่ว่าเพื่อนเนี่ยแนะนำมาอีกทีนึงก็เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนเนี่ยออกบ้านแล้วก็ไปชิมอาหารสเปนด้วยกันนะจ๊ะคือจะบอกว่าทุกวันนี้เนี่ย พอร้านอาหารหรือว่าห้างสรรพสินค้าอะไรเปิดแล้วเนี่ย แต่ละวันเวลาที่แบบว่าจะได้ออกบ้านเนี่ยคือจะตื่นเต้นมากๆ เพราะว่าแบบมันทดแทนกับก่อนหน้านี้ที่แบบว่าทุกอย่างปิดหมดเลยแล้วคือแบบเราไม่ได้ไปไหนเลยอะไรเงี้ยยอมรับเลยว่าช่วงก่อนหน้านี้นะพี่จอยคือแบบนอยมากๆคือดาวเลยอะแบบเกือบจะเป็นซึมเศร้านะเพราะว่าแบบเราออกไปไหนไม่ได้เราไม่ได้เจอเพื่อนไม่ได้เจอใครเลยแล้วเราแบบอยู่แต่ในบ้านอะไรเงี้ยมันรู้สึกว่าแบบหดหู่มากๆเลยนะคะแต่ว่าช่วงนี้ก็สถานการณ์ทุกอย่างก็เริ่มดีขึ้นแล้วพี่จอยก็จะพยายามแบบว่ามา vlog แล้วก็มาทำคลิปให้กับเพื่อนๆได้ดูกันบ่อยๆเนาะเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็คือแบบหายไปเลยอะไรเงี้ยก็ไม่อยากให้เพื่อนๆลืมกันด้วยเนาะแล้วก็สำหรับใครที่อาจจะแบบมีอาการซึมเศร้าเหมือนกันนะคะอยากจะขอให้กำลังใจนะคะก็สู้ๆเนาะอย่างน้อยเนี่ยคิดซะว่าไม่ได้มีแค่เราคนเดียวนะที่แบบว่าเกิดภาวะซึมเศร้านี้เพราะว่าจริงๆพี่จอยคุยกับเพื่อนหลายๆคนแล้วก็หลายคนก็คือเจอปัญหาเดียวกันคือเป็นเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นก็ยังไงก็สู้ๆนะคะสำหรับลุควันนี้นะคะเราก็จะมาเป็นธีมแบบสีชมพู ชุดก็จะมีความยั่วนิดนึงเดรสข้างในเนี่ยจะเป็นของร้านซาฟูนั่นเองนะคะแล้วก็ชุดข้างนอกเนี่ย blazer ตัวนี้คือชอบมากเป็นของร้าน so.bkk นะคะเดี๋ยวจะขึ้นชื่อไว้ให้ด้วยเช่นกันนะจ๊ะวันนี้พี่จอยก็จะถือคู่กับกระเป๋า Chanel 19 นั่นเองนะคะเพราะว่าใบนี้เนี่ยไม่ได้ถือมานานแล้วก็ออกมาถือบ้างอะไรบ้างนะจ๊ะเอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆพร้อมแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปกันเลยนะคะเดี๋ยวมาดามพอจะมารับพี่จอยละทุกคนจะบอกว่าลืมอัปเดตอีกอย่างหนึ่งนะคะนั่นก็คือสีผมเพราะว่าอันนี้พี่จอยเพิ่งไปทำมาใหม่นะคะก็จะเป็นเฉดที่แบบว่าสว่างขึ้นนะคะมีความแบบว่าเป็นสาวบลอนด์มากขึ้นนั่นเองเนาะก็ถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่ได้ดู vlog นะอันนี้พี่จอยได้ทำ vlog ตอนที่ไปทำสีผมแล้วก็มีการแบบว่าอัปเดตผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมต่างๆไว้ด้วยเนาะก็ยังไงก็ลองเข้าไปดูกันได้นะคะเดี๋ยวจะใส่ลิงก์ไว้ให้ด้วยนะจ๊ะ ทุกคนตอนนี้เราอยู่กับมาดามพรแล้วนะคะ
สวัสดี ตอนนี้เราอยู่แถวหลังสวนเราจะไปกินร้านวาโซกันนะคะ
ชื่อว่าร้านวาโซนะคะ
เป็นอาหารสเปน
อาหารสเปนิช
ก็คือยังไม่เคยกินเหมือนกันเพราะว่าอีตาลเป็นคนแนะนำมา
ใช่ ชีตานเป็นคนแนะนำแต่ว่าเจ้าตัวคนชวนอ่ะยังมาไม่ถึง
ยังมาไม่ถึงอีกแล้วนะคะ
ใช่ นี่นะคะร้านจะอยู่ตรงนี้นะคะชื่อว่าวาโซ Spanish Tapas Bar เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน
เขาเป็นร้านที่แบบดังมากเพราะว่าเหมือนใน IG แบบคนเขาพูดถึงอะไรเงี้ยอย่างเมื่อวาน่โทรมาจองก็คือเต็ม
ดังใช่ไหม ใช ใช่เมื่อวานจริงๆจะมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วแต่ว่าเต็ม
มาไม่ได้ ใช่แล้วก็เลยมาวันนี้แทน
ใช่จ้ะไปเลยจ้ะมาดามพรนำเลยจ้า เฮ้ยนี่เดี๋ยวเราต้องมาถ่ายรูปตรงนี้นะมาดามพอสมีไวน์ต่างๆนี่นะคะตรงนี้จะเป็นโซนบาร์นี่นะคะเมนูมาแล้วเดี๋ยวจะให้พี่ตาลแนะนำนะคะ
อันนี้นะคะก็คือกัมบัสกัมบัสก็จะเป็นกุ้งนะคะแล้วก็ผัดในน้ำมันมะกอกแล้วก็พริกแห้งแล้วก็กระเทียมเป็นเมนูแนะนำ
พูดดังๆ อันนี้คือเป็น
เราแนะนำเพราะว่าเป็นเมนูโปรดของเรา
เมนูเธอแนะนำไม่ใช่ทางร้านแนะนำนะคะ
ฉันชอบ
แต่ว่าตอนนี้กล้องไม่โฟกัสเธอกดให้หน่อยสิหน้าจออุ้ยน่ากินมากดูดีดูดีคือจะบอกว่าฝั่งเนี้ยมันแอบมืดมากเลยอะจริงๆเราอยากนั่งฝั่งที่สว่างสว่างนะคะแต่ว่าตอนนี้ไปบอกพนักงานไปแล้วพี่ตาลรีวิวค่ะเป็นไงคะ
อืมอร่อยหอมกระเทียม
หอมกลิ่นกระเทียม
คือจริงๆแล้วอะถ้าเป็นเราใช่ไหมถ้าเป็นที่อื่นอะก็จะขอขนมปังบาเก็ตแล้วก็มาจิ้มกับน้ำมัน
อ่า อ๋อ
มันอร่อยมากเคล็ดลับที่ไม่ต้องบอกใครห้ามบอกใครฮะ
แต่ว่าอันนี้ เราสั่งไม่ได้หรอ สั่งไม่ได้หรอขนมปัง
ก็เดี๋ยวขอเขาก็ได้นะน่าจะมี
แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นเมนูแนะนำของทางร้านนะคะก็คือจะเป็นหนวดปลาหมึกแล้วก็มีมันบดด้วยค่ะน่ากินมากไหนเล่ามาซียังไงคะข้อสรุปของการมาครั้งนี้
ครับ
ส่วนตัวแล้วพี่จอยเฟลเพราะว่าคือเหมือนแบบเราตั้งใจแบบแต่งตัวสวยมากสิ่งที่จะมาครั้งเนี้ยคือฉันตั้งใจจะมาถ่ายรูปนึกออกปะแต่ว่าคือเราไม่ได้นั่งฝั่งที่แบบที่มันเป็นโซนที่แบบสว่างอะนึกออกปะเรา
จะไม่ได้
แนะนำสำหรับใครที่จะมาแล้วก็จองโต๊ะล่วงหน้านะคะก็แจ้งเขาว่าเป็นโซนที่เป็นสีขาวไม่เอาโซนสีดำดีกว่า
อะไหนว่ามาสิ ใช่ เพราะโซนเราคือมันมืดมากแล้วมันก็แบบถ่ายรูปไม่ได้ไงถ้าเกิดว่าใครอยากจะมาแบบ feel ถ่ายรูปสวยๆอะไรเงี้ยก็ต้องจองเป็นโซนแบบสีขาวอะไร
กลั้นขำแต่เข้าใจได้คือคนมันเยอะจริงๆคนมันเยอะ
ใช่แต่คนเยอะมาก
แต่อาหารอร่อยอะค่ะแนะนำ
หรอ
อร่อย
อร่อยเป็นบางอย่าง
ฉันเลิกลักแล้วนะก็
อร่อย
อร่อ
อร่อย
พอ
ย
ไหมพอ
กินได้พอกินได้เป็นบางอย่าง
พอกินได้คือมันไม่ได้รู้สึกว่าแบบรสชาติมันว้าวมากขนาดนั้นอ่ะมันโอเคแต่ว่า
แต่ว่า ก็มีบางอย่างอร่อยจริง
ใช่เช็คบิลออกมาแล้วก็เมื่อกี้เบ็ดเสร็จทั้งหมดที่กินไปก็3,300 บาทค่ะก็
ๆแต่ถามว่า
โอเคมันแพงก็แพงอยู่เนาะแต่เราไม่ได้รู้สึกว่าแบบแพงแพงจนเกินไปอ่ะมันโอเค
แพง สำหรับนี้ คือราคาคือราคามันพอๆกับร้านอาหารฝรั่งประมาณเนี้ย
อืม
กับทั่วๆไปหมายถึงว่าราคามันพอๆกันแต่ว่า portion ที่มันได้อะ
มันเล็ก
มันเป็นคำๆเล็กๆหรือเป็นแบบ
เป็นคำเล็กๆใช่
อะไรอย่างเงี้ยซึ่ง
ก็อาจจะแพงแพงนิดหน่อย
ใช่ๆ
ก็คือถ้าเป็นสมมุติว่าเป็นอาหารสเปนอะทาปาสมันจะมาแบบเล็กๆไง
แต่ว่ามันถามว่ามันก็คุณภาพเนาะหมายถึงว่าคุณภาพของคุณภาพอาหารอะไรเงี้ยโอเคแต่ว่า
คุณภาพดี
อาจจะ ไม่ถูกจริตกับรสชาติของพวกเราแต่ว่า
ใช่อะเราอาจจะยังไม่ค่อยคุ้นลิ้น
ใช่ใช่
เริ่มเลยนี่นะคะสุดท้ายก็เลยต้องมายืนถ่ายรูปกันตรงนี้แทนเพราะว่า ถ่ายที่ร้านอาหารไม่ได้
ไหนดูข้างหลัง
เออสวยเด้อไปไหนแล้วแม่อยู่นี่ บล็อกเหรอแม่ ตาเนี่ยมาเนี่ยมายูรถนะ ไปช้อปปิ้งอ่ะ ขยับมาตรงนี้
เนื่องจากเฟลก็เลยลงมาถ่ายรูปข้างล่างแทน
อุ้ยสวยมาก
ไหนดูสวยขนาดไหน
The one my heart has gone to may not want to wait, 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 wait.